บ่สูง เฮ้ยสูง เออ เฮ้ย หาย โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มือนี้ กลับบ้านแล้วครับ กินยาเมิดมือครับมื้อนี้ กินยาเสร็จก็เอากลับบ้าน มื้อนี้ บ่ได้ผสมพันธุ์ดอกเด้อครับ ตัวเมียเจ็บขาอีกแล้วครับ ตัวเมียเจ็บขาดูตัวนี้ เจ็บแต่ขาหลัง รักษา เป็นเดือนแล้ว ปิด ตัวนี้ปิดทับแล้วครับ ตัวแม่ นี่ครับตัวข้างหน้านี่ละ มันเจ็บขาครับตัวนี้ เศร้าทับแล้ว ถ้าตัวไม่มาทับครับ
ตรัสรู้ ผู้พุทธข้ามหัวใจและไปสงสาร ได้มาบัตินี้มาสั่งสมบุญญาบารมีในความเป็นนี้ อัตถังฐานังมนุษย์ มัคคังสตะ ฐานะอันประเสริฐ ฐานะอันเลิศ เรียกว่าอัตถังอัตถะ
ไอ
ในหมู่มนุษย์
ต้องดูระยะเวลาครับเป็นเดือนนู่นเลยครับ
จะสู่ความบริสุทธิ์
คือไอยิงนะครับ จริงไอยิงไอเชิงไอยิงเลย เดี๋ยวกันเหรอ
จะต้องลงมาสร้าง
เอ้ยเย่กล้องไงกล้องยิงเลย
สั่งสมบุญญา
เขายิงกล้อยกี่เดี๋ยวกันเหรอ
โลกมนุษย์
กล้องยิงกล้อย
จึงเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปเป็นสนามทดลอง เป็นสถานที่
ก็จะอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ
จะมาฟอก
ถ้าว่า
ที่จะเตรียมตัวไปสู่สวรรค์
ตัวผู้มานี่เห็นตัวผู้ไม่ได้หรอกครับ
สถานที่วิญญาณของสิ่งดีทั้งหลาย
นั่นนะครับ
อาจจะมาสร้างความประมาทมัวเมาอยู่ในโลก
ถ้าว่าคนเนี่ยเขาว่าเห็นผู้ชายบ่ได้หรอกครับ
สถานที่
<laughs>
ปรารถนาความหลุดพ้นจะมา ฝึกฝนอบรมโลกนี้
บรรยากาศ ข้างหลังบ้านนะครับมื้อนี้
ฐานะอันโลกที่สุดของผู้ที่ทำ
พักผ่อนแล้ว
เวลาเทวดาจะตาย
ตัวแม่นี่
เทวดาทั้งหลาย
เศร้าทับแล้วครับ ก็น่าสิติดนะครับ
อวยพรให้กันให้ได้เกิดเป็น
เพราะว่า
ไปเกิด
เจ็บขา
เทวดา
หลัง
มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้พาชาวที่กรุงเมืองที่สู้สวรรค์ ท่านว่า
ไหน
ดูก่อนทุกทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย จะมาให้พรกัน ที่เทวดานั้นจะมีอันเป็นไปในที่ เทวดาจะตาย เมื่อเทวดาทั้งหลายจะตาย
โอ้
บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เขาจะมีเครื่องหมายบอกให้ล่วงหน้า
อันนี้
ไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่เจ็บ แต่จะมีเครื่องหมายบอกว่าจะตาย
ลงสร้างก่อน ลงทางงานเลยครับมือนี้
ป่าสวรรค์
เจ็บลง เจ็บนั่นละ
มีเครื่องหมายจะบอกให้เบื้องต้นล่วงหน้าว่าบัดนี้จะตาย จึงจะให้
มา เลยมา
ตัวอะไรบ้าง
มา โอ้ย เดี๋ยวสิให้ เบิ่ง บ่ทันแข็งหรอกครับ
ดอกไม้ ที่มีออกไปบานสะพรั่งร้อนอยู่แต่เหี่ยวแห้ง
เห็นมา ตัวแม่นี่อยากอยู่ อยากแห้งตัวแม่
ให้นั่งที่เราระหว่าง
ทางว่า ทับอะไรแล้วครับเจ็บขา
ระหว่างที่นั่ง
นั่นแหละเบิ่งอ่ะอยากแห้งครับ
ออกก็
<laughs>
มีได้รู้ไหมว่าดูตายที่ออก ถ้าเราอาบน้ำตาก อาบหัวตากไม้ที่นี้
งูควายกันไร มันเป็นของเจ้าของดอกเจ้าของประเทศดอก ของไทยบ้านเขา มาเลยมา มา โอ้ ให้ดมกันซื้อๆครับ พอมีแห้ง พอจะให้ตัวแม่มันดิ้นไหล มันเห็นตัวผู้ไปได้ดอกครับ มันดิ้น เพื่อนนะเฮ็ดดา มาเลยมา เดินมา มา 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 เขารักแล้วครับมา มา
พอเทวดาได้อย่างนั้น
มามา
บอกกันให้ไปสู่
มา
สุคติเหมือนกัน
มา
ทุกสิ่งทั้งหลาย
มา
เทวดาทั้งหลายย่อมประโยชน์อวยพรให้แก่กัน
มา
เมื่อตามบุคคลทั้งห้าประการคือ
มา เนี่ยสู้
ของเทวดาให้แก่กัน
แปดหุ่น เอาเลย มา ไป ออกมา เดี๋ยวมา ออกมา หอบ เนี่ย หอบ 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 ไปฮึ
อันเตเทวดาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะไรหนอเป็นจุด
หอบ ถอย ถอย ถอย
การที่การ
หอบมา
เป็นคนต้องหาว่า
หอบ
สมาธิการประกอบ ที่เป็นการเข้าไปวัน มาตั้งแต่ปฏิทิ
ไปไป ไป
การได้มาเกิดตรงนี้ตั้งแต่เป็นความปรารถนา
เดิน
ของเทวดา
ไปไป
เพราะเทวดาเห็นว่า
เดิน
เมื่อหมดบุญจากสงควรแล้วตกนรก
ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย
กรรมของ
ถอย
คน
เอานิ่งนิ่งนิ่ง
ตายหรือฟ้าออก
นิ่ง นิ่ง
อารมณ์สุดท้ายจะไม่ติด
นิ่ง
แต่ไม่ติดนี้มีอารมณ์เรื่องเป็นในสวรรค์ ถ้าผู้ใดมาทำบุญในหน้าจิตใจเบิกบานแจ่มใส
พอแล้วครับพี่น้อง
เวลาจะตาย หาอารม
ปิดแล้วครับซ้ำนี่แล้วเนาะ พอหอมปากหอมคอมันนี่ ไม่ได้ ผสมพันธุ์หรอกครับมันนี่ พักแล้วต้นแม่เจ็บขา